เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กันในบ้านหวาน Survive นะครับซึ่งหลังจากที่อัพ patch ไปนะคุณผู้ชมก็มีตัวละครใหม่นะครับอย่างพี่ดอนที่เพิ่มเข้ามาซึ่งเราก็ทำคลิปไปแล้วนะในคลิปที่แล้วแล้วก็มีในส่วนของทักษะนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่2ทักษะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่ามันมีทักษะอะไรบ้างนะครับ สำหรับทักษะอันแรกนะคุณผู้ชมจะมีชื่อว่าระวังหลังนะครับอันนี้ก็เวลาที่เราสวดมนต์ตามพิธีนะครับหรือว่าเวลาที่เราเปิดกล่องแดงกล่องทองนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าพันสายสิญจน์นะจะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้รอบทิศทางนะเอาง่ายๆก็คือมองข้างหลังได้นะปกติเนี่ยมันมองไม่ได้นะครับก็หลังจากที่ลองเอาไปใช้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ดีนะโดยที่ผมเนี่ยเอาไป combo กับตัวนิพานะครับก็จะเห็นหมดเลยนะเพราะว่านิพาเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าความสามารถพิเศษในการมองเห็นผีทุกๆ3วินาทีนะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่าผีเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ mark จุดไปเลยแบบเพื่อนไม่ต้องกด F เราก็รู้นะครับว่าผีอยู่ตรงไหน สำหรับทักษะที่2นะครับมีชื่อว่าผู้ชำนาญเข็มฉีดยานะครับทักษะนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเดินได้ในขณะที่เราเนี่ยกำลังใช้เข็มฉีดยาอยู่นะครับก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับแต่บางเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ <laughs> แต่บางเกมก็ได้ใช้นะครับเอาละครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่าคุณผู้ชมไปกันเลย let's go มากับเกมแรกนะครับคุณผู้ชมเกมแรกเนี่ยเรามากับนิพานะครับซึ่งเอามา combo กับ perk มองหลังเพราะว่านิพาเนี่ยสามารถมองเห็นผีได้นะครับในทุกๆ3วินาที ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีขนาดไหนเดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ โอเค เราได้ด่านโรงพยาบาลร้างตึก B นะ ด่านนี้ก็ดีนะครับ แต่จริงๆผมว่าไอ้มองหลังเนี่ยมันควรแบบมองได้เลยปะเฮ้ยน้องเบลอะโอ้โหแล้ว ทำไมต้องเป็นผมผมใช้เลยแล้วกันลิฟต์ เล่นตัวนิพา stamina มันน้อยนะ ผมพยายามแบบ จะวิ่งออกฉีกไปเลยนะครับ ไม่จุก <laughs> เราไม่จุก ผีอยู่ด้านบนอ่ะ เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนนะครับว่าเบล โอเค ตัวนี้ไม่มีดูด stamina นะครับนี่เวลาเราเก็บของเนี่ยเรามองหลังได้นะ ก็ดีพอสมควรนะคุณผู้ชมเนี่ย แต่จริงๆก็อย่างที่บอกนะครับแอบอยากให้มันแบบ มองได้เลยนะไม่ต้องใช้ perk หรือไม่ต้องใช้ทักษะ โอเคนายามทำไร นายามจะเอาแผ่นยันมาจุดพิธีไม่ได้นะครับ เวลาสวดเนี่ยก็จะมองหลังนี่เราจะเห็นหน้าน้องนิพาแล้วนะฮะโอ้โหตาโตเลยนะ คือผมเพิ่งเห็นแบบมุมแบบนี้แบบครั้งแรก โอเค เพื่อนน่าจะบวกกันอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราเซตพิธีเลย ในนี้มีกล่องหรือเปล่า ไม่มีกล่อง ตรงนี้ล่ะ ไม่มีเหมือนกัน โอเคนะครับ โซนนี้ไม่มีเลย ไม่ไหว ผีอยู่นี่ โอเค นี่เจอกล่องหนึ่งกล่อง อย่ามาไล่เราก็พอ เฮ้ยเฮ้ย มาวะ มาวะ โอ้โห โอ้โห ไปเลยไปเลยแล้วกัน ฮึบ โดดหลุมเลยแล้วกันถ้างั้น โอเค เพื่อนบอกให้นายาไปหาของ เฮ้ย โอ้ยผีเขาอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเราเห็นเราเห็น เราเห็น เราเห็น ว้ายทำไมต้องมาไล่น้องนิพาด้วยเนี่ยฮะ ฮึบฮึบฮึบยังไงดี โอเค พังแล้ว เอาแล้ว อะไรกันครับเนี่ย ผมไม่ได้จะมาจุกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะหลอกไฟ ฉีกเลย ฉีกเลย ฮึบ ฮึบ โอเค ยังได้อยู่นะ โอ้ย ตรงนี้มียัน ตรงนี้มียัน โอ้ย กด R มาก็ยังเจอเราอยู่ดี โอ้ย ติดบัตรลัดมาแบบนี้ ไม่ได้การครับ โอ้ทำไมกัน ผมจะได้ใช้มองหลังไหมเนี่ย มาเปล่า ยังอยู่ชั้นล่างอยู่นะครับ โอเค เหมือนเขาจะไม่ไล่เราแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เปิดกล่องก่อน เนี่ยคือถ้าผีเขาเฟดมานิพาสามารถมองเห็นแบบเนิ่นๆได้เลยนะครับ โคตรจะดีนะ เวลาเอามาคอมโบกับตัวนิพาเนี่ย เมื่อกี้ก็แบบเห็นแบบโต้งๆเลยอะนะครับ เป็นเพราะว่า perk มองหลังเลยนะ ถามว่าได้ใช้ไหม ได้ใช้ชัวร์ 100% แบบไหวตัวทันนะครับ โอเคเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน ผมจะดูตรงนี้นี่ไงว่าแล้ว ต้องมีกล่องตรงนี้แน่นอน เดี๋ยวเราไปเซตพิธีตรงนี้ดีกว่า ไอ้ตรงกลางตรงเนี้ยไม่ค่อย work เพราะว่ามันจะเป็นชั้น2หมดเลยนะครับ ต้องลากให้ผีเขาลงมาเล่นด้านล่างบ้างนะ ข้างบนจะได้สวดกัน โอเค ลิฟต์ตรงนี้ใช้ไปแล้วนะ เหลือลิฟต์ตรงกลาง โอเค น้ำมนต์เอาไว้ตัด phase ตรงนี้ก็แล้วกันนะเพื่อน ก็ไม้ เดี๋ยวเราจริงๆอ่ะ ถ้าเล่นตัวนิพานะ ถ้าจะมีน้ำติดไว้ในมือสักอันหนึ่งเนี่ยจะดีมากๆ หรือว่าเป็นพวกยันอะไรเงี้ย ต้องมีของหนีติดตัวนะ ไม่งั้นแบบไม่ได้ แต่ในจังหวะนี้คือแบบ ไม่มีนะเดี๋ยวจะเริ่มสวดแล้วนะครับ โอเค สวดพิธีด้านล่างเลย เฮ้ย ตาโตโอ้ยขนตางอน <laughs> ขนตางอนเกิน <laughs> คือแบบเห็นหน้าชัดเจนนะ ผมเห็นนายามเนี่ยเห็นไหมคือเราจะรู้เลยว่าเนี่ยผีอยู่ตรงไหนเนี่ยมาข้างบนชั้น2เนี่ยมาตรงนี้แล้วนะครับ คือปกติอ่ะมันจะมองได้แบบ มันจะมองไม่ได้ไงมันจะมองได้แค่นี้นะครับ แล้วมันก็จะแจ้งตำแหน่งแต่ว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าผีอยู่ตรงไหน เนี่ยแต่ว่าอันนี้คือมองแบบ360องศาเลยนะ เนี่ยคือถ้าผีเขาเฟดวิ่งมาตรงเนี้ยเราสามารถแบบแง้มมองนะผ่านไอ้ช่อง ข้างบนเนี่ยนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ดูดิ ถ้าเขาวิ่งมาเราอ้อมออกนี้ได้เลย แล้วเขาหายไปแล้ว คุณผีเขาหายไปแล้ว <laughs> เนี่ยไปนู่นแล้วนะครับ เห็นไหมสวดแบบสบายใจ นี่ไงมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เราก็แจ้งตำแหน่งเพื่อนได้ โอเค เฮ้ยไปนู่นแล้ว เห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับดีนะผมว่าโอเคอยู่นะ แต่ถ้าดีกว่านี้ก็คือแบบมันไม่ใช่ทักษะ มันเป็นแบบสิ่งของที่ทุกตัวต้องมีนะ <laughs> แต่มันจะ OP ไปเปล่าที่ผมไม่รู้นะ เขาน่าจะไปแบบดูพิธีบนนะครับ นี่ไงโอ้โหแบบช่ำๆนะ คือผมน่าจะเอาอันนี้มาไว้ <laughs> ลดคูลดาวน์เนี่ยมองยาวๆเลยนะคราวนี้ แต่ก็ ผมเอาไอ้ทนทานมานะครับเพราะว่ากลัวว่าเวลาเราโดนไล่หนักๆอย่างเงี้ย อาจจะ ต้องมีของเอาไว้กันบ้าง เดี๋ยวตายนะครับ เดี๋ยวพิธีเดียวก็คือตรงนู้น โอเคเพื่อนเสร็จแล้ว เอาไม้หวายมาเลยนะ เฮ้ยประคำวะ ประคำเอ้ยนั่นแน่ <laughs> ผมแย่งประคำเข้าไปนะครับ ผีมา หนึ่งที เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยานเอ้ยเกาะเอ้ยไม่ใช่ยาน โอเคสองที สามทีโอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ เอาละ late game แล้วนะคุณผู้ชม ไม้ว่ะไม้หนึ่ง อันนี้ไม้สองที่เราถือมา FT ต้องบอกเพื่อนนะให้ F โอเคชั้นล่างนะครับ ชั้นล่าง โอเค อุ้ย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  โอเค จะตายนะเนี่ย โอเครอเพื่อนสตันนะ โอเค อุ้ยเพื่อนบังโอเค ยังได้อยู่ หายไปไหนแล้ว โอเค <laughs> ผีแบบเลือกที่จะชนสายสิญจน์ ตายเลยนะครับ มากับเกมที่2นะครับคุณผู้ชมซึ่งเกมนี้เนี่ยเราเอาทักษะผู้ชำนาญเข็มฉีดยาเนี่ยมาใช้นะครับ ก็สำหรับทักษะนี้เนี่ยบางทีนะก็เหมือนจะได้ใช้แต่บางทีเนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้ใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยจะได้ใช้หรือเปล่า โอเคมีคนติ๊กผีนะครับเป็นสัญญาณที่ดีนะ เพราะว่าการติ๊กผีเนี่ยบ่งบอกได้ว่าเพื่อนเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีพื้นฐานพอสมควรนะครับ โอเค ตรงนี้มีของ ประตูยังไม่เปิดนะเพื่อน โหเราถือของทำพิธีด้วย โอเคไม่เป็นไรไล่เปิดพิธีไปก่อน เอ้ยไม่ใช่เปิดพิธี <laughs> เปิดประตูโอเค ตรงนี้เลยฮึบ รวดเร็ว ดู The Flash ตอนนี้ผีอยู่กับนิพานะครับ นิพาโดนไล่อยู่ โอ้ยนิพา โอ้ยเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมือ วิ่งออกมาเจอพอดีเลย เจอพอดีเลยเอาแล้วปิดเรียบร้อยหมดเลยนะนิพา <laughs> ปิดเรียบหมดเลยผีเขาออกไปแล้ว ฮึบ ยังไงนิพาลากไปนู่น เฮ้ย ยืนแบบโจ้งโจ้งโต้งโต้ง โหล่อจิตล่อใจขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวจุดเลยนะพิธีอ่ะหนึ่งพิธี นะ อุ้ย เฮ้ยนิพาตาย <laughs> นิพาตาย นอนหงายถึงอยู่ตรงนี้ โอเคมาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน อยู่ตรงนี้โอ้โหโอ้ยตาแดงผมลืมดูโอ้โห เสียดายเลยอ่ะ เฮ้ยนิพาโดดลงน้ำเหรอนั่น เฮ้ยติดรูโอ้โห ดักหน้า โอเคนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆแต่ยัน คือนิพาเขาโดดโหลดลง <laughs> น้ำปะวะ เฮ้ยยังไงเนี่ยตาแดงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกิน ลากยาว ลากยาว โอเคมานาหมด กินมานาไปก่อน ผมว่าน่าจะได้ใช้เข็มฉีดยาแล้วล่ะจังหวะเนี้ย แต่ว่าเข็มอะมันอยู่ไหน ผมหาเข็มไม่เจอ เข็มมีคนชุบนิพามาแล้วนะครับ เข็มที่เดอะพีซ นะ เอาเข็มมา เข็ม โอ้ยนี่มันล่ะเข็มขาวอุ้ยอุ้ยอุ้ยพยายาม ไปแล้ว โอ้ยเกือบตายโอ้ยวิ่งมาทางนี้ด้วยไปแล้ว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  เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตามมาเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเลย จังหวะนี้ ยังไง ตื่นเต้นว่ะ ไล่ใครอยู่ไล่นายามอยู่ผมเปิดหาเข็มฉีดยาก่อน <laughs> เอาแล้วนายามวางมวยเฮ้ยนายามวิ่งมาทางนี้ไม่นะ ผมไปก่อนผมโดนทีเดียวแตกเฮ้ยผมฉีกเลย นี่โอ้ไม่ใช่เข็มฉีดยา โอเค นายาม <laughs> ตัวเด้งเลยนะตัวเด้งเป็นกุ้งเลยนะครับ โอเค โอ้โหเข็มฉีดยาใครอมไว้ใครอมไว้ เฮ้ยจะตีปากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แม่เจ้าเดี๋ยวติด พังเปล่า พังจะตีส่วนรูมานะ <laughs> เฮ้ยหายไปแล้วเฮ้ยพังมายังไง จะตีทะลุรูนะขอร้อง โอเคผมไปผมไม่อยู่ผมไปแล้วผมไม่อยู่เฮ้ย โอเคน้ำแม่งเอ้ยจะได้ใช้ไหมเนี่ยทักษะบ้าบอกคอแตกไปแล้ว เฮ้ย ยังตามอยู่ไหมเนี่ย ยังตามอยู่หรือเปล่า ยังตามอยู่ครับผมเขายังคงตามอยู่นะสำหรับผู้หญิงคนนี้ผมกินน้ำก่อนในจังหวะนี้เฮ้ยคนอื่นก็มีคนอื่นน่ะคนอื่นเอาคนอื่นเถอะนะเพื่อนนะไปแล้วโว้โห ลงโอ่งไปเลยนะ ยังไงยังตามอยู่ครับปิดประตูไปเลยนะเอาชีวิตรอดจังหวะนี้ผมฉีกออกเลยผมฉีกเนียนเปล่าตรงนี้เนียนหรือเปล่า น่าจะเนียนว่ะเปิดกล่องรอไม่เนียนนี่คือตายเลยนะมาแอบตรงนี้ เนียนเนียนเนียน แต่ถ้าเฟดมานี่คือเรียบร้อยผมบอกเลยตายนะครับไม่เหลือ เพราะผมอยากได้เข็มฉีดยามากๆนะครับ คือทำไมคลิปที่แล้วอ่ะมันโชคดีมากๆเลยนะผมเจอเข็มแบบ4อันนะครับ แต่พอมาคลิปนี้นี่คือ พระเจ้าช่วยไม่เจอเลยสักอัน เหมือนผีจะไล่น้องเจนอยู่ <laughs> กูเอ้ยจะไปยังไงเนี่ย โอเค ไปน้องเจนน้องเจนอย่าลากมาทางนี้ขอร้องโอเคโอ้ ไม่ ใจเย็นๆโอ้กูตายกูตาย เรียบร้อย ลงน้ำไปเลย เสียงแหบเลยนะคุณผู้ชม เสียงแหบเลยนะครับ คือแบบ อ้าวน้องเจนก็ตายเรียบร้อย นายาบอกกุมขมับแล้วกูต้องทำยังไงอีกคนหนึ่งอยู่ในน้ำนะอีกคนหนึ่งอยู่ อานายาเอ๋ยโดดลงน้ำด้วยเลยแล้วกัน <laughs> ชุ่มฉ่ำเลยคราวนี้นะ มาครับความหวังของหมู่บ้านน้องนิพาคนงาม นิพาไปชุบเร็วเพื่อน ชุบน้องเจนก่อนนะ หยิบวิญญาณเอ้ยอย่างนั้นเลยเพื่อน ผมว่านายามตายนะครับ <laughs> นายามตาย <laughs> โอเค นิพาขึ้นน้ำนิพา นิพาขึ้นน้ำสวย โอเค โอ้โหไหวปะเนี่ย ได้หรือเปล่าอย่าบอกนะว่าชุบตรงกลางนั่นไงกูว่าแล้ว ทิ้งวิญญาณ ทิ้งวิญญาณก่อนเฮ้ยอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำเพื่อน ทิ้งวิญญาณ ญาณเลยจ้าทิ้งวิญญาณเลยให้เจนชุบ ทิ้งวิญญาณ โอ้โดดลงน้ำโอ้โหสุดยอด <laughs> น่าจะตายนะครับน่าจะตายจังหวะนี้อ๋อน้องเจนเปิดศึกเปิดมวยเอาละครับจังหวะนี้น้องเจนซานต้าจะทำยังไง ตอนนี้นายามตายไปแล้วและวิญญาณก็กำลังเอ้ยไม่ใช่วิญญาณหมายถึงประตูนะครับได้ทำการเปิดมาเรียบร้อยแล้วน้องเจนหยิบ stamina พร้อมกับเข็มฉีดยาใครมาวางไว้ตรงนี้2เข็มแต่ทำไมกูไม่เจอเลยนะไอ้บ้าเอ้ยโอเคน้องเจนยังไงครับน้องเจนพยายามที่จะฮิวนะครับพยายามที่จะฮิวแต่ว่าน้องเจนไม่ได้เอาทักษะเข็มฉีดยามาโอ้โห3เข็มเข้าไปแล้วแต่กูไม่เจอสักเข็มบ้าเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้แล้วยืนฉีดแบบนี้ยืนฉีดแบบใจจดใจจ่อแบบนี้น่าจะโดนนะครับน้องเจนทำยังไงเข้ารูเรียบร้อยนะน้องเบลบอกโดนที่โดนที่โดนที่โดน <laughs> เรียบร้อย โอ้ยเนาะ เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย